อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างของฟิล์มกรองแสงที่หมดอายุ นะครับ รถคันนี้เป็น Honda City นะครับ โฉมปีประมาณ สองพันสิบ คราวนี้ปัญหาที่ ทุกๆคนเจอก็คือว่าเวลาเราลอกแล้วเนี่ย นะครับ ฟิล์มจะไม่สามารถลอกออกมาได้แบบเป็นแผ่นเต็มๆนะครับ แล้วก็จะฉีกขาด แล้วก็ฟิล์มก็ จะ แยกตัวเป็นสองชั้นนะครับ สิ่งที่ลูกค้ากังวลคือ เวลาติดตั้งฟิล์มกรองแสงตัวใหม่แล้ว ไล่ฝ้าเรายังจะคงใช้งานได้เหมือนเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตให้ดูนะครับ เป็นวิธีการที่ เอาไว้ให้ลูกค้าดูว่ากระบวนการในการลอกเนี่ยของเราเราจะไม่ใช้วัสดุที่เป็นของแข็งหรือว่าของมีคมนะครับ ในการลอกเพื่อ safety นะครับ เส้น ไล่ฝ้าให้คงอยู่เหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวรอดูครับ กระบวนการนี้ครับ เอ่อเรา หมัก ฟิล์มนะครับ โดยใช้ความร้อนจากแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ผสมกับน้ำยา เพื่อให้เนื้อฟิล์มมีความอ่อนตัวลง เวลาเราลอกนะครับ เราจะใช้เครื่องมือที่เป็นพลาสติกลอกนะครับ มันจะไม่เกิดความเสียหายแก่อุปกรณ์ไล่ฝ้ารถยนต์เรานะครับ หลังจากหมักน้ำยานะครับ เราจะเข้าสู่กระบวนการการลอกฟิล์ม สังเกตนะครับ ฟิล์มเมื่อสักครู่ที่ลอกเป็นแผ่น เศษเล็กๆนะครับ ไม่ต่อกัน ตอนนี้ เราลอกด้วยมือเปล่าเลยนะครับ ฟิล์มกรองแสงที่หมดอายุแล้วก็จะค่อยๆออกมา อันนี้เหลือแต่เนื้อกระจกแล้วนะครับ ที่ร่อนเป็นสองชั้นก็จะไม่มีแล้ว สังเกตนะครับ กระบวนการนี้เราต้องทำ ในจุดที่มีแสงแดดส่องถึงนะครับ เราเลยไม่สามารถนำเข้าไปอยู่ในห้องติดตั้งฟิล์มกรองแสงได้ แต่หลังจากนี้พอเราลอกเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการ ตัดแบบแล้วก็ติดตั้งฟิล์มกรองแสงในห้องติดตั้งนะครับ โอเคครับ